ได้ใส่ปากใส่ท้องแต่ละคน
บ่แม่นว่าไกลๆเด้นี่ซั่วสิฮอดเด้พี่น้องทาง5 กิโลพุ่นเด้นี่คันจากนี่ไปเนาะ อืม พุ่นน่ะเบิ่งกองกฐินยาวเหยียดเลยพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ เออ
โอ้มาได้หมองตากเขาดีแท้
จังว่าสมที่ไปตากเขา
เปิดร้านอาหารมั้งนี่
เป็นจังซี่เนาะแม่
ครับคือร้านพวกร้านตามสั่งร้านนี่นะครับ
เขาก็สิมาเปิดตอนเราพวกมานี่แหล้ว
สาวน้อยแล้วเขาสิเปิดร้านอันลูกค้าสาวน้อยนี่แล้ว
สาวน้อยเนาะ เออกาแฟนั่นแหละบัดนี้กาแฟแหน่อาหารอันนั้นนี่แหน่ไป
ครับ
เขามองการไกลแล้วดิ
ซั่นแหละ เออ
ทำเลเหมาะดีเลยครับนะแม่
เออ
อันนี้หมู่ที่ใดเนี่ยมันออกไปทางนี้หมู่ที่เท่าใดอีกอะเนี่ย
อันนี้มันเป็นของบ้านน้อย
บ้านน้อยน้องเหนือ
ที่ น้องเหนือติทางนี้ทางเหนือซั่นติ
บ้านน้อยหนองเหนือเนี่ยทางเหนือทางพี่
อันวัดโนนที่ว่าวัดไปเจิมรถนั่นวัดอิหยังคั่นวัดที่นั่น
วัดไปเจิมวัดหลวงพ่อหนอมนี่ล่ะวัดเฮาสิไปนี่ล่ะ
นี่ติ
ค่ะ
เอาวัดอันอยู่นี่เด้เกาะอยู่ทางหม้องเราไปถ่าย
กันนั่นล่ะวัดก้อนนี่ล่ะสิไปอยู่เดี๋ยวนี้
วัดพระใหญ่นี่แหละ
วัดโนนออบแก้วอันนั้นวัดใต้ที่ว่าไปอันพระแก้วมรกตนั่นวัดกลาง วัดกลางวัดหมู่ที่หนึ่งวัดพอสาคอนนั่นที่ไป
อ๋อ
ถวายพระแก้วมรกต
วัดสร้างพระธาตุนี่วัดหยังหั่นเนี่ย
จ้าวัดโนนนมแก้วนี่ล่ะ
อันนี้วัดโนนออบแก้ววัดกอแก้ววัดกลางเนี่ย
นี่ติสิไปธาตุที่ไปทอดนี่ติ
ค่ะ ค่ะแม่น
บัดนี้วัดที่ไปทอดบั้งไฟตะกี้เด้วัดอิหยังหั่นตะกี้วัดพุ่นน่ะไกลๆโนนๆโนนๆพุ่น
วัดป่าบ่
วัดป่า
วัดป่าวัด
อันนั้นก็แม่นติ
วัดสุดท้ายหมู่เลย
ค่ะวัดป่ามันมีสี่วัดพุ่นนี้ทั้งหมดอ่ะ
ติ
บ้านแพงมีสี่วัดเด้
อันนี้วัดเผาพญาการนี่คือวัดกลาง
บ่วัดใต้
เอา
วัดใต้
วัดใต้ที่เขาไปเผาศพ
วัดใต้ชัยมงคล
ติ
เราก็วัดอยู่กลางน้ำนี่คือเป็นวัดหมองเฮาสิไปทอดอยู่เดี๋ยวนี้วัดโนนออบแก้ว
เออ
แล้วก็วัดกลางนี่วัดหลวงพ่อสาครที่ทอดพระแก้วมรกตนี่
สาคร โอ้โอ
เลยบ้านเฮาไป
เป็นวัดพ่อสาครวัดกลาง
ติ
วัดป่านั่นอยู่สุดๆพุ่น
แล้วก็เลยไปอีกกับวัดป่า
โอ้อันนี้วัดที่สี่
ค่ะ
อ๋อ เอามาแล้วมื้อนี้หลาย เออเอา
เร็วเร็วเร็วไป
เออนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวมันสิบ่ทัน เวลาเพิ่น
ไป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  เอาโอ้ เอา โอ้ ขบวนยาวเลยพี่น้อง
ขับแอดวาน
เออ
นี่อาจารย์สนชัยกับแม่สุภาพครับผม
เอาจักคลิปไปหน่อยเอาขึ้นหลังมา
เออ ไปเอา
เดี๋ยวเจ้าอันนี้ เจ้ากดท้ายเลยเดี๋ยวไปตั้งให้มันหนักห้องมันหนัก
โอ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณแม่สุภาพก็นั่ง
อืม
เคลื่อนย้ายกองกฐินกองใหญ่เนาะค่ะเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อืม
แล้วก็พร้อมทั้งอาจารย์สนชัยไพบูลย์
ครับ
แล้วก็คุณแม่สุภาพก็นั่งอยู่เทิงรถ
อืม
นำอาจารย์นี่ล่ะพาทีมงาน ของเฮาเนาะค่ะเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมทั้งลูกๆทีมงานขบวนแห่กำลัง เดินทางค่ะพี่น้อง สิไปทอดวัดโนนอ้อมแก้ว
อืม
จะไปวัดโนนอ้อมแก้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง โอ้ทีมงานแม่บ่ธรรมดานี่ ยาวเหยียดเลยค่ะมีตั้งแต่ต้นใหญ่ๆเนาะต้นกฐินเฮากระไดโพดโพบักโม่บักแตง
อืม
จวดจาดฟาดบึ้มอีหลีค่ะพี่น้อง
สาวยัง
บอกเลยเด้อ
อืม
ตอนนี้ถ่ายไว้กัน อันนั้น ช่องแม่สุภาพนั่งไลฟ์สดบ่ทันได้อยู่ค่ะ ถ่ายคลิปไว้ซื่อโหลดบ่ได้เด้อตอนนี้
เป็นหยังแม่
ช่องมันหลุด
ช่องมันหลุดพะนะ
เอา
โหลดไม่ได้เลยค่ะไลฟ์สดก็ไม่ได้เลย
อันนี้ก็คือกัน
ค่ะ
อันนี้คือกันมีปัญหา บางอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเด้เนี่ย
คือกันนี่
นี่
อันนี้ได้ 8มื้อนี่แหละ
แปดมือแปดมือ
แล้วก็ซ้ำก็คือกันตัวเนี่ย
นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
กำลังเดินทาง
เอา
นำทีมนุ่มโจยมนิ่นนะคะเด้อ
เออ
ยมมณีนำวงศานี่ล่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ โอ้
เอาเดิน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 
มาแล้วค่ะมาแล้วไปไปไปรถเท่าร้อยร้อยไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ทีมงานลูกๆกำลังเคลื่อนย้ายเนาะค่ะเนาะ กฐินสามัคคีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้พี่น้องมีแต่ต้นใหญ่ๆเป็นจะได้บุญหลายให้เนาะ
FC หลาย นี่แหละก็เรียกว่า
FC
โอ้ยมาแล่นแห้งแต่ มันก็แต่ละสายเนาะของบ้านฮักเขาแต่ละคนบ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่
ค่ะ สายบุญสายบุญหลาย
บ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่
สายบุญเท่าหลาย ค่ะ
ผู้ใดก็อยากร่วมบุญนำเนาะ FC ก็ได้
ค่ะ
เอาก็ดีใจแล้วล่ะดีใจแล้วล่ะที่เขา
แมนค่ะพี่น้อง
มีความฮักให้
ค่ะ
แต่มีความสั่งมันก็บ่ดี
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับ พี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะที่ว่ามีน้ำใจ
อืม
เป็นสายบุญ นุ่มโจยมนินหรือว่าคุณแม่สุภาพก็เป็นสะพานบุญ
อืม
สายบุญมาซอยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็คุณแม่สุภาพก็พร้อมทั้งลูกๆทุกคนบ่ว่าสิเป็นนุ่มโจยมนินหรือว่าคุณแม่สุภาพนวงศาก็ขอบคุณพี่
อืม
แม่เอาไปเส้นกลางเลยบ่แม่
น้อง FC ไปเลยจ้ะไปเลย
ไปเส้นกลาง
ตรงไปเลยจ้ะ
ตรงไป
ไปถนนใหญ่พุ่นละเส้นศาลาถนนใหญ่พุ่นละ
ถนนใหญ่เราสิออกไปไส
พากลางไปได้ป่ะ
เส้นบัวริมบึง
เป็นบัวริมบึง
เส้นบัวริมบึงตรงไปเลย
แยกละแยกตรงไปเลย
อ้อมบ้านป้าอำนาจบ่แม่นติ
ครับครับ
บ้าน
คันท่านกระตรงเลยขนาด
ตรงไปเลย
ค่ะ
ตรงเลยลงไปบัวริมบึงแล้วก็ไปหมองเขาวานป่านั่นเลย
เออเออ เออ นั่นล่ะนั่นล่ะเอา
นี่แหละค่ะพี่น้อง คุณแม่สุภาพก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้
ไป ไปไปขยับไปเรื่อยๆ
อ ที่มีน้ำใจมาซอยเป็น สายบุญซอยกันก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั่วโลก แฟนคลับ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับใหม่แฟนคลับเก่าที่มาซอยเป็น สายบุญร่วมกันครั้งนี้ บุญใหญ่บุญเตบุญกฐิน ปีหนึ่งได้เฮ็ดเที่ยหนึ่งเนาะค่ะ ให้พี่ให้น้องขอบบุญขอบคุณให้พี่ให้น้องร่ำรวยสุขสุขคน ให้ได้บุญบุญหลายสายยาวเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุบุญคร
ให้ลูกัให้หลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
บ
แฟนคลับ FC ให้ร่ำรวยสุขสุขคน ให้อยู่รอดปลอดภัย ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะคะ จะเป็นดีแล้วให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ปีหนึ่งเฮาได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งกับว่าธรรมดา มองมันบุบบุบบับบับกะค่อยๆไป
คันบ่ไปแห่อยู่ทางที่เข้าวัดเนาะ
เนาะเพราะว่าสิ
เนาะ
แม่นครับ
น่าสิเป็นจั่งซั้นน่ะ
เลยเบียร์ริมบึงไปเลยแห่เขาวัดก็บ่แม่นหน่อยก็สิไปพุ่น
แมน มันเลยสิบ่ฮอดง่ายบัดนี้เฮาน่าสินั่งรถเราไปแห่หม่องสิเข้าวัดพุ่นพอดี
เอาก็ไปตั้งต้นอยู่ถนนใหญ่นี่ก็ได้เดะล่ะ
ส่วนสิฮอดวัดป่าหาโมงแลงก็บ่แล้ว <laughs>
ตั้งต้นอยู่ถนนใหญ่พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
เออนั่นล่ะทางป่าเขาบัวริมบึงนั่นน่ะ
เออแมนแมน มันก็โอ้บ่เว้ากันแต่ทีแรกเนาะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ
แม่นครับ
รถมันสิขึ้นกันหมดบ่ล่ะอยู่หั่น
ปาดไก่พี่น้องไก่
ตั้งต้นดอกเงินนี่ นี่แล้ว
นะบรรยากาศนะครับ
แม่นอีหลีล่ะเฮาก็ไปเอานั่งรถแล้วไปจอดหม้องถนนใหญ่แล้วก็ย่างไปหั่น
เพ่นก็มาฮอด
บ่ไกลปานใด
รถไผรถมันจัวไปโหลดเนาะ
ไปลาดกันที่พุ่นโลด
ไปรัดกันญี่ปุ่น
บัดนี้เฮาได้ใส่อันนี้แล้วมันก็สิถือยากตัวบัดนี้รถก็ได้ ถนนแถวนี้ก็หังบ่ดี
โอ้ยเนาะปานใดเนาะผู้ใดสิมาเฮ็ดให้เนาะถนนสายนี่
เนาะ
อบตเด้ครับช่วงนี้กำลังลง
ถนนอบต.หรือถนนไอ้พวกไอ้นั่น
สิมีบ่
อบตคือของกัน
อันนี้ก็คือ
ชนบททางหลวงชนบทหมดแล้วครับคือของ
แฟนคลับก็นั่งอยู่บนรถกับ
รพช
เออ
รพชบ่
อาจารย์สนใจได้บุญเนาะคะ ไม่ได้มันกดไม่ได้มันไม่เหมือนไลฟ์สด
จอดก่อนจอดก่อน
เบิ่งที่เมียเด้อแม่อยู่ต้องเบิ่งข้างหลังเจ้านี่ สิว่าโดนเมียแล้วนั่งรถนำแน่
เมื่อยอีหลีบ่ไหวแล้วครับ
<laughs> สิว่าโดนพอแล้ว
โอ้ย
เฮาคือบ่ขึ้นรถไปแห่อยู่หม้องอัน ถนนใหญ่วะ เออ
ไปเฮาไปเที่ยวแน่มันสิบ่ทันเวลาเพิ่น
เออเอา โอเคโอเค